ก็มือถือก็มือถือของตัวเองไอ้ฟ้ามือถือตัวเองหรอก ของเกม หรือว่าตัวอยากลองบ้างไหม เขาอยากเห็นนะ
ทำเหมือนพิธีกรงานแต่งไง ไป ชอบสตรอเบอรี่นักใช่ไหม ผมขอถามนิดนึงหวานไหมฮะ
หวานครับผม
หมายถึงหน้าเขาว่าหวานไหมฮะ
หวานไหมนะ
อ่ะคุณป้อนกลับครับ นี่ใช่งานมีตใช่ไหม มีกระดาษสักใบคือใช่อะนะ อะไรนะ
แขกรับเชิญของเรา สีดื่มโอ้ไม่เห็นหน้าเลย
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
ทำไมครับ
วัดอุณหภูมิก่อนครับ
มีตรวจไข้ด้วยครับ
ต้องวัดไข้ก่อนนะทุกคน เฮ้ยทำไมตัวเย็นจังเลยอะ
เครื่องพังเหรอพี่
35.5
โอ้เครื่องพังแล้ว
เอาจุ๊บหรือว่าฟอด เอาฟอด แล้วผมก็ลุกเลย
เหมือนทุกคนเป็นพยานแล้วก็พูดว่า
น่ารักซะขนาดนี้
มึงตั้งข้างเลยนะครับ
อนุญาตนะฮะขอเอาเก้าอี้ออกนิดนึงนะฮะเก้าอี้รู้สึกเดี๋ยวผมซ่อมเก้าอี้นิดนึงเป็นอะไรหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทันตั้งตัวเลย
ปกติก็ต้องลุกขึ้นด้วย
ค้างไว้ค่ะกล้องตัดไม่ทันค่ะเอาใหม่ ไม่ทันค่ะไม่จะดูอีกไม่ใช่อะไร
ต่อไปตามผม
เอาพี่การหอมคืนแล้วหอมคืน
ค้างไว้ด้วยนะคะ
ฉันว่าเราเปิดประมูลกระจกแผ่นนี้ต่อเลยดีกว่านะ
มีจุ๊บด้วย
โอ้
นะคะ เรียบร้อยไปแล้วอัพโหลด
แรง นี่ถามว่า feel คนปัจจุบัน
อันนี้ถามจริงว่าท่านี้นอนแล้วสบายเหรอ
รีบซ้อมกับพี่เห็นไหม
จริงเหรอ
กินข้าวกันแล้วพูดสิ แนวนอนแนวนอน
โอ้ผมเพิ่งเห็นนั่งไลฟ์มาตั้งนาน โอ้แหวก
หวงเหรอหรืออะไรทำไม
พี่มิวขี้โชว์ครับ เหรอชอบแหวกอกโชว์ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ
ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
แล้วบีชอบคนที่ทำอาหารเป็นไหมครับบีชอบคนที่ทำอาหารเป็นไหมครับ
ก็ดีนะครับ
เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแล
ไม่เปลืองตังค์ซื้อ
แต่ว่าซื้อวัตถุดิบมาทำกันเองไง
ไอ้ก็ไม่มันก็ถูกกว่าไงเหมือนที่เราไปจ่ายตลาดอย่างเงี้ย ของตั้งหลาย
เดินดูทางได้ครับคุณสุภสิทธิ์ครับ
เสื้อขาวโอเคไหมครับ นั่นคือโอเคนะ
น่ายุ่เลย
กับรักชอปเปอร์ไหมครับ
ตอบไปแล้วครับ
กับรักพี่มิวกับรักพี่มิวไหมคะ
รักครับ
รักจริงๆเหรอคะ
ครับผม
ขอบคุณที่เราได้เจอกันนะ ผีหลังโลงเลย หมดช่วงเห็นแก่ตัวแล้ว ขอบคุณ นักแสดงทุกคนที่ เราได้อยู่ร่วมกันมา มันสนุกมากจริงๆที่ได้เจอทุกคนได้อยู่กับทุกคน กลัฟครับ ตื่นได้แล้ว เราต้องไปงาน Shopee นะครับ ตื่นเร็ว หวานใจรอเราอยู่นะครับ
ขออีก10 นาทีได้ไหมพี่
ไม่ได้อะต้องตื่นแล้วไปเร็ว ไปเร็วไปอาบน้ำกัน เนี่ยไม่ทันแล้วเนี่ย
ก็ได้
งั้นอาบพร้อมกันเลยนะ
เอาดิ เดี๋ยวพี่ๆหวานใจเขาจะรอนาน
ไปงั้นเราไปอาบน้ำกันดีกว่า
พี่มิวเขาบอกเขาถามว่าหัวใจผมว่างไหม เขียวตุยตุยเลย
เฮ้ย
มิวยา
เป็นสิวใช่ไหมเป็นสิวใช่ไหม งานแต่งมีแน่นอนครับผม
ใช่เปล่าพี่
ถ้าเป็นคนอื่น
ผมว่าอันนี้
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ทำไมถึงไม่คิดว่าอันนี้
เพราะมันมีกลิ่นด้วย
จำกลิ่นก็ได้
มีกลิ่นไหม
มันมีกลิ่น
จริงเหรอ และในของมิวคะ
อันนี้ครับผม
โอ้ยกราฟฉลาดนะเนี่ย
เย้
ก็เลยจำ
ฐานะสมศักดิ์ศรี เป็นดาราคนแรกที่ได้ทำบุญเช่นนี้ คนแรกจริงๆนะถามพระดูได้ อ๊อฟพงษ์พัฒน์มาจองไม่ได้ ใครอีกอ่ะ คือหลาย
ครับผม
เดี๋ยวจะเปรี้ยวเยอะไป
อะไร บอกมาได้ว่ามันเป็นไงพี่ไม่ชิม
ชิมก่อน
เอา
เออเหมือน โอ้ แข่งกันจ้า อาจ้าอาจ้า ไปให้สุด
พี่กราฟจำหนูได้ไหม
เมื่อวานก็มาจำได้
เอ้ย โอ้ยตายตาหลับแล้ว
ถ้าย้อนกลับไป จำหนูได้ไหมคะ ย้อนกลับไป
พรุ่งนี้เจอกันอีกค่ะ
ได้
เอ้ย
เราไป
ช่วยด้วย
ลูกดิ้นไหมคะ กี่เดือนแล้วคะ
ทำไมตึงตัวอย่างนั้น ทำหน้าไงตึงตัวตึงตัว
ไม่ได้ ไม่ได้ลูกไม่ได้
Birthday to you
แซลมอนเลย ต้องขอก่อนนะ
น่าจะทาน หนึ่ง
เอาดับ
เทียนหมด ไส้เทียนหมด
ขอบคุณครับผม
เย้
เหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่กินพี่มิวแล้ว
พี่มิวอะไร
เอาแล้วน้องมิวไม่โดนเลยเหรอ
เพราะว่ากลับเรียกพี่ไงคะ
แล้วน้องมิวไม่โดนเลยเหรอจะกินน้องมิวแพ้ อะไรอ่ะ
เรียบร้อย ผมปรารถนา
สูสีมาก เดี๋ยว และสุดท้าย ขอเสียงคนอยากให้มิวกับกัฟได้กันหน่อย
ไม่โอเค ไม่โอเค
ล่าสุดนะคะ คุณป้าที่รอรถตู้กลับบ้านแถวอนุสาวรีย์ตอนนี้สะดุ้งเสียงกรี๊ดแล้ว
ถ้ายายน้องไม่ห่วง เดี๋ยวพี่ปลด รก
ครก คืออะไรครับ
ให้ทายครับว่าย่อมาจากอะไรครับ
ไม่รู้ครับยอม
ลองทายก่อนสิส่งมาขนาดนี้นะ เดี๋ยวลองทาย
คนรักกันนะคนรักกันนะ
ไปแล้วลูก น้อง ขี่หลังเลยจ้ะ
เสือชื่อเหรอ
เสือชื่อคืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่เสือชื่อ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ เสือชื่ออ๋อ มันคือชื่อนฤดล มันคือเสือชื่อนฤดล ไม่ใช่เสือ ผมก็นึกว่ามันเป็นเสือพันชื่อ เสือชื่อเสือชื่อคืออะไร
ไหวว่าเรา
ไหว ผมเห็นเขาเขียนเสือชื่อเอ๊ะเสือชื่อคืออะไรวะ นี่ก็ตอนนี้เราก็เริ่มคุยกับตุ๊กตาได้แล้วนะ
ชื่ออะไรนะ
เสือชื่อ นฤดลเสือชื่อนฤดลตัวนี้
เสือพันธุ์อะไรนะ
เสือโคร่งนี่แหละเป็นเสือธรรมดา
ไม่ใช่เสือชื่อใช่ไหม
ผมนึกว่าเสือชื่อ
มันไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วต้า
ครั้งเดียวขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
ไม่มีโอกาสแล้ว
แล้วต้าจะเลิกยุ่งกับพี่จริงๆ ปั้มจูบทาน
ต้า หยุดทำตัวต่ำๆแบบนี้ได้แล้ว
การว่าจะ ขอให้ได้ไม่มีทางเลือก ไม่มีมานานแล้ว ตอนนี้ต้าก็เป็นแค่เด็กมักง่ายที่นอนกับใครก็ได้ ต้ามันต่ำ
ของเกม ของเกม โอ้โหมันสีแบบไม่ไหวจริงๆไม่ติดเลยเนี่ย
อยากจะกลืนกิน
สวยแต่รูปจูบไม่หอมวันๆเอาแต่บ้าผู้ชาย
ฉันรักคุณ
ที่พูดได้ไม่เข้าหูเลยใช่ไหม
ในที่สุดพี่กับฉันก็อยู่ด้วยกันสองคนพี่เสร็จฉันแน่
และที่ยืนหัวโดนี่ไม่ใช่คนหรือไงคุณโนอื่นครับผมจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง
เขาต้องพาฉันไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่เลยแต่ไปค่ะ
โอ้โห
แล้วโบลิ่งมันทำอะไรได้
เราต้องเก็บให้หมดเพโบลิ่งสีเหลืองเราก็ต้องกดสีเหลืองให้แตกใกล้ๆมัน
<laughs>
เหมือนตอนเด็กๆไหม
ทำไมดิ้น
เอาอันนี้ อะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นแฟนกันแล้วกันเป็นแฟนกันแล้วเป็นแฟนกันแล้ว
บูเขาอยากได้อันนี้ซื้อหน่อยดี
บีด้วยแล้วบีซื้อเอง
เว้ยทานจะไม่มีทางทำตัวสามสอนแบบนั้น กูมันโง่เองอ่ะ กูมันโง่เองอ่ะ ที่คิดว่าสันดานของผู้ชายมันจะเปลี่ยนกันได้ และกูก็เป็นผู้ชายกูทั้งที่กูก็เป็นผู้ชาย กูก็น่าจะรู้ดีที่สุด ว่าสุดท้ายมึงก็เอามัน กูมันโง่เองกูมันโง่เอง
เหมือนไทยเล่นใหญ่
เล่นใหญ่จะได้เชื่อ เล่นใหญ่จะได้เชื่อ
ไม่จบ
เราเลิกกันเถอะวะ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่ากัฟดื้อแค่ไหน กัฟดื้อแปลว่าน่ารักเพราะฉะนั้นกัฟไม่เลิกดื้อหรอกครับ หรอ
โอ้ยน้องยังทานไม่หมดเลย
ผมแสบลิ้นเลย
เอาน้ำอะไรอ่ะ
เอามา
น้ำเปล่า เรานัดกันกี่โมงครับ
ฮะ
เรานัดกันกี่โมงครับ
ผมเตะบอลอยู่สักพักแล้วเนี่ย
เรามากินแกงเขียวหวานครับทำไมมาเตะบอลหน้าบ้านคนอื่นครับ
ฮะ
ทำไมถึงมาเตะบอลหน้าบ้านคนอื่นครับ อารมณ์ไหนครับพูดสิครับ
ฟิตครับ
ฟิตเหรอครับ
อยากเตะครับผม
มาทุกคนเราอยู่ด้วยกันนะครับ
แต่ทุกคนคิดว่าผมอยู่บ้านใช่ไหมครับ
เรามาถ่ายรูปกันนิดนึงดีกว่า นานๆทีเราจะเห็นน้องใส่ ชุดบอลนะ
โอเค
นี่ดู KFC เขาเอาขนมไม่ใช่เอาข้าวมาเรียบร้อยแล้วมาดูเลยพี่ครับ นี่ครับผมแกงเขียวหวานครับ
นี่แกงเขียวหวานครับ
เตะบอลเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
อยากถามว่าน้องกลัฟน่ารักขึ้นทุกวันพี่มิวห่วงไหมคะ
ก็หันครับเลย
อ้าวเขาถามพี่ไง
รอดู
ห่วงนิดนึงแล้วกันครับ
ปากบอกห่วงนิดนึงนะแต่ตัดภาพมานี่ล็อกตัวตลอดไม่ยอมปล่อยไปไหนเลยอีกหนึ่งคำถาม20 ล้านจำเป็นอยู่ไหมไม่ลดหน่อยเหรอ
20 ล้านลดดีไหม
20 บาท
20 บาทเองเหรอยังไม่ลดครับตอนนี้ยังคง20 ล้านไว้อยู่
ชอบเป็นอะไร
ของเราก็เป็นชีส ชิมชิม
เฮ้ยเขาดูแลกันดีมากเลยอ่ะ
ใช่
ไหนๆช่วงนี้มันช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับ
นี่
เฮ้ย
เป็นไงคะ
ผมนมล้วนๆเลยครับ
ผมเคยโดนมันด่าด้วยตอนเล่น
มันเป็นอารมณ์ในเกมครับ
คือน้องแบบถ้าเล่นเกมปุ๊บมันจะขี้โมโหมาก
ใช่ใช่ใช่ผมเป็นคนจริงจังเวลาเล่นเกม
ผมบอกให้พี่ไปเลนบน พี่แบบทำไมต้องขึ้นเสียงใส่ด้วยอะ
อย่าแฉดิ
อะไรนะ
อย่าแฉดิ
เขาอยากเห็นนะ
ไม่เอา พี่อยากเห็นแต่ผมไม่อยากทา
ผมต้องบีบตอนไหนก็นี่ไงมันมีตัวไก่นี่ไง
ผมไม่รู้ว่าพี่เล่นถึงโน้ตไหนละ
คุณไหมครับว่าคืออะไรครับ
นี่มันน้ำปลาร้าครับพี่
ป้ารักเรานะป้ารักเรานะป้ารักเรานะ